ผมก็ เข้ามานั่งพุ่มเรียบร้อยนะครับ รอเบิ่งนะครับ ว่าสิมีปลาแรดปลาชะโดเข้าบ่นะครับ มื้อนี้ครับ ก็ซุ่มต่อไปนะครับ สายๆก็สิย่างออกไปเบิ่งปากแม่น้ำนะครับ ว่าสิมีโตบ่นะครับ บรรยากาศในพุ่มก็เป็นแบบนี้ครับ ฝนตกก็บ่เปียกดอกครับ เพราะว่าเราได้ใส่ถุงยางอิหยังข้างบนนะครับ คลุมไว้นะครับแล้ว เอาใบไม้ปกอีกเทื่อนึงนะครับ สบายครับนั่งในนี้บรรยากาศเย็นสบายลมนะครับ มีลมผ่านตลอดนะครับ หนีจากโควิดมานะครับ หนีจากโควิดมาเข้ามายิงปลานะครับ ถ้า จั่งใดก็สิ ให้เบิ่งผลงานนะครับว่าได้ยิงบ่หรือว่าน้าเซียงเลาสิได้ยิงบ่นะครับ ก็นั่งใกล้ๆกันครับพุ่มอยู่ใกล้ๆกันตรงข้ามผมเองครับ นั่งรอซุ่มยิงอยู่นะครับ มื้อนี้ เดี๋ยวมีผลงานก็สิให้เบิ่งครับมื้อนี้ น้าเซียงเพิ่นได้ยิงปลาแรดนะครับเข้าพุ่มผมมานะครับ
คือดึงมาลุยๆอยู่
เข้าพุ่มผมมานะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งเพิ่นนำเพิ่นครับ กลุ่มมันไต่หากันได้นะครับ หน้าเพิ่นได้ยิงนะครับโอ้นะครับ นี่นะครับ หน้าเพิ่นได้ยิงนะครับ ปลาแรดครับ
กวางเลย
พันนะครับ หุ่นนะครับปลาแรดนะครับ ไปลงไปเอา หน้าเพิ่นสิลงเอานะครับ ปลาแรดมื้อนี้ครับ ปลูกไว้ก่อนนะครับก่อสายเข้ามา พันอยู่ใต้ไม้นะครับพี่น้อง อยู่ใต้งานั้นพอดีครับ นี่ครับ จากเทิงห่างนะครับ ยิ่งอยู่ใส่แต่เสียงมัน
นี่อยู่นี่
กลางเดินนี่ปะ
ข้างค้อนใหม่
อ๋อ ยิ่งอยู่ข้างคอนไม้นี่ครับ ที่ออดลงเฮ็ดไว้นะครับ ปลาแรดเข่าดีครับมื้อนี้ ผมมาผมบ่ได้นั่งจักเตี่ย
นี่จะผ่านออดบ่
พานออดเข้ามาครับ หน้าเพิ่นก็สิได้ลงเอาครับลงมาแล้ว นี่นะครับ หน้าตาคนยิงครับเจ้าเก่าครับ สูตรดั้งเดิม ตัวง่ายเลยครับตัวนี้มันจะโอ้โหขึ้นตัวง่ายครับ แรดใหญ่ตัวนี้ ปาด จกปากซะเสียง เขาเงือบ เรียบร้อยครับ ได้การครับในปุ่มบรรยากาศในปุ่มประมาณนี้ครับ ผ่านเขามาหาอยากหากินนะครับ นี่ครับจกปาก สูตรเก่า ผมมาบ่พอจักเทียเนาะ มันก็บ่ได้นั่งจักเทียคือว่าล่ะ แต่บ่อดนั่ง แต่ผ่านอดนั่งครับ นี่ครับ ชมหน้าของแท้ครับตัวนี้น่าจะประมาณ3 โลกว่านะครับ นี่นะครับ แจ๋ว หาทางขึ้นครับ ยังไงครับขออนุญาตกด ขึ้นมานะครับเรียบร้อยครับ แรดตัวนี้ ใส่ใหญ่นะครับ ใจเย็นใจเย็น สุดยอดครับ เห็นมันผลงานของนาครับ นี่นะครับมันได้ยิงลงไปนะโอ้แสดงว่าเพื่อหลายนะครับ ยิ่งเพื่อหลาย เรียบร้อยครับ ใส่สวยงามครับเมื่อนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเท่าเทียบให้เบิ้งนะครับ นี่นะครับ ยังไงครับ แจ๋วครับ หน้ามันก็ขึ้นมาปลดปลานะครับ ลูกบ่เบี้ยวมันวะ
ลูกมันชักขี้ดิน
ลูกบ่เบี้ยวนะครับเราบอกว่าทะลุขีดดินไปแล้วปืนแห้งครับกระบอก เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไป ล่อเบิ้งปลาอีกรอบหนึ่งนะครับ ติดตามกันเบิ้งครับ